โรตีอยู่ร้านนึงครับที่อยู่ที่ตลาดนะครับ ผมจะลองพาไปกินดูว่าอร่อยหรือเปล่า เอา วัน แล้วก็เอาชา เอาชาวัน ชา ก็นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ เขาชงคล้ายๆกับชาชักนะครับ ชงผมว่าโอเคบรรยากาศดีนะครับกับบรรยากาศที่ เป็นตลาดแบบนี้นี่ครับโยนมาเลยครับ เป็นอย่างนี้ ต้มกันอย่างนี้เลยต้มน้ำร้อน อย่างนี้ครับ โรตีแบบชาวบ้านเลยนะครับของที่ Mandalay แล้วก็จะมีถั่วแบบนี้ครับมาแก้มด้วยนะครับ ผมเองคงชิมนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างกินมาเยอะแล้วครับ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับกินมาเยอะโอ้แต่กรอบดีนะครับ กรอบดีครับแต่ว่าเขาหั่นไม่ขาดกิน ชิ้นเดียวไปเลยแล้วกัน หั่นไม่ขาดดีนะ กูกินได้นะ ร้อนแล้วกินมือเดียวยากครับตักนี่ไปใส่ก่อนครับ คือถ้าเกิดผมใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยคนก็จะดูเยอะเกินไป ฉันไม่ใช้ก็ใช้มือเดียวถ่าย ก็ยากนิดนึงนะแต่ก็จะลองชิมดูครับ มัน มีรสหวาน แล้วก็กรอบ กรอบมันกรอบแต่ตรงกลางนุ่มอร่อยครับผ่าน กินแล้วหมดผมยังกินได้เลยครับอร่อยดีครับเยี่ยมครับ ก็มีผ้าเช็ดมือเสิร์ฟด้วยครับใช่ไหม ผ้าเช็ดมือ
ใช่พี่ เช็ดได้ นี่ของผมก็มีอันนี้อันหนึ่ง
ไม่ใช่ของอันเดิม งอครับต้นละหนึ่งอัน โอเคครับหลังจากที่กินนี่เสร็จก็ลองชิมชาครับชาของ ที่ Mandalay เขานิยมนะครับ มันหอมผมว่ากลิ่นมันหอมดี
ก็เช็ดมือครับเช็ดได้
เป็นชานมเย็นนั่นแหละแต่ว่า ยังไงอ่ะ มันเขาชงแบบชาชักอ่ะผมว่ามันหอมดี กินชื่นใจนะครับแล้วไม่หวานเจี๊ยบเกินไปกินแล้ว ได้บรรยากาศของการมาเข้าถึงท้องถิ่น